ตัวนี้ครับ เข้าระยะล็อกไว้ ถ้าล็อกไว้ Raptor ก็เสร็จครับ Raptor ก็แค่ขนมถ้าโดนไม่ได้อ่ะหนึ่งเจาะโล่ครับ สับ <laughs> สืบสืบสับสับ ช็อตไปช็อตไป เสร็จโอเคนะ สวัสดีครับเพื่อน คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น Crisis Hero <laughs> คือมันได้ buff งานได้ buff การ reload มาไง ก็หวังว่ามันจะ work นะสำหรับโดรนที่ใช้กับเจ้า Hel นะครับผมจะเป็นโดรน Paralysis ตัวนี้เลย สามารถทำให้อาวุธของเราที่เรายิงไปเนี่ยล็อกขาศัตรูได้ แน่นอนว่ามันต้องมาพร้อมกับความหัวร้อนกันแน่ๆ โดยผมมี Hel ธรรมดาอยู่สามผมแล้วก็ Terramorph Hel อยู่หนึ่ง คือว่ามันก็มาไม่ครบเซตอะเนาะแต่ว่าเราต้องไปลองเล่นกันดูครับผม ไปกันเพื่อนไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย จะรอดเปล่าวะเนี่ย <laughs> เน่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 ล็อกไว้ก่อนเลยได้ป่ะ ไม่ต้องล็อกแล้วไม่ต้องล็อกแล้ว เฮ้ย เวอร์ เออซะหน่อยก่อน ว้าว นี่ไงเกือบไปไหมล่ะ หายตัวช้าเหลือเกินนะ ปิงเคเค คูรีว่ะเฮ้ย เราจะไปหาใครดี เล่นยากเลยว่ะอย่างเงี้ย เพราะถ้าเกิดเราเผยตัวปุ๊บ เสร็จเลย เราจะโดนเลยทีเดียว นู่นครับช็อตไว้ก่อนเลยครับผม เฮ้ยหายตัวเหรอ โดนไปก่อนครับโดนไปก่อนครับ เร็วดิหายตัวเร็วหายตัวเร็ว เออ แน่แน่ฮัน <laughs> มันก็เล็งเราเหมือนกัน ช็อตไปครับ นั่นไง นั่นไง ช็อตไปช็อตไป เสร็จโอเคนะ วู้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครเสร็จมันยิ้มให้วะ <laughs> ไอ้นี่นี่ Pathfinder ครับ เพิ่มพลังไปครับ มันหายตัว โอ้ยแอบก่อน เคเค อุ้ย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 สวยแล้ว งูครับเจาะโล่เลย เพิ่มพลังไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบ เดี๋ยวกันนะคาริสิตนะ ลิงก์ครับผมไม่รอดจ้าเดี๋ยวกันนะไอตัวนี้ครับเป็นปัญหามากปึ๊บเสร็จ วู้ วู้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ คูรีครับเฮ้ยมันแอบ เพิ่มพลังไปเพิ่มพลังไปเฮ้ย reload ไม่เท่ากันอีก หืม เฮ้ยงู สองหนึ่งเจาะโล่ครับ สับ <laughs> สืบสืบสับสับ โอ้ดูมันเด้งเลือดดิ ไปแล้ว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  โอเค เราจะ แล้วประเด็นคือทำไม ไอ้ตัวไอ้นั่นมันมันตกตกสำรวจอะฮะ เจาะโล่ครับ ซึบเสร็จเลย godlike ครับ beyond godlike ด้วย เฮ้ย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 ไปอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง เข้าระยะแล้วครับผม โดนป่ะ ว้าว โอ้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 สวนดิยับดิยับดิยานแม่ลงไปครับ ซึบเสร็จ วู้ อุ๊ยคอนดอร์ว่ะ <laughs> หันมาก็โดนสิจ๊ะ ไททันครับปึ๊บ ปึ๊บไป ปึ๊บอีกปึ๊บอีกเสร็จครับต้องรีบไงคือต้องรีบมากๆอ่ะ ต้องรีบจัดการมันมากๆอ่ะ โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน โดดครับ เร็วบลายไงบลายไงแล้วทำอะไรไม่ได้ไง เพราะว่ามันแบบไปเป้าหมายต่อไปไม่ได้ไงบลายยังบลายยังยังอีกยังโอ้โหบลายครับ โอเค นะนะพอบลายแล้วมันก็ก็เสร็จล่วงไปอีกตัวนึงเฮ้ยเมาเลอร์ว่ะบลายก่อนบลายก่อนแล้วเราก็ต้องเพนก่อนเพนก่อนปืนเราหกร้อยไง เรายังพอได้อยู่ ให้เกินระยะนิดนึง โอ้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 เฮ้ยเอ๊ะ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 คอนดอร์อีกแล้วเหรอไม่ใช่ครับแรปเตอร์ครับบลายไปครับ นี่ปืนเราหกร้อยเราก็ต้องเล่นระยะปืนเราให้ได้อ่ะ เออ โดดครับผมบลายไปครับ ต้องโดนดิครับโดนดิครับ มาเมาเลอร์มา แวบ นี่แหละนี่แหละเออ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  บลายได้ไหม ปึ๊บเรียบร้อยบลายไปครับผม เออเออเออโดด ยานแม่ลงไป ซึบ ไม่รู้สึกเลยว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บไปอีกโอ้โห เอาไปอีกนัดนึงโดดครับ เสร็จป่ะล่วงโอ้โหมาประชิดแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วโดดก่อนครับผมหายตัวได้นะยังหายตัวได้นะ โอ้ยเสร็จเลยเสร็จเลย สองหนึ่งเร็วเร็วเร็วโดดก่อนครับไม่ทัน แหมมาช้อปปิ้งเพลินเลยนะสองตัวนี้ คอนดอร์ดิ <laughs> อยู่ไหน ไปครับลองดูดิ จะจัดการเจ้าเมาเลอร์คู่นี้ได้หรือเปล่า แหมเพลินเขาล่ะ เฟรเราแอบก่อนนะ เราแอบอยู่ข้างหลังก่อนนะ อุ้ย เฮ้ยมันมาแล้ว นั่นไงนั่นไง บินครับ บินไปอาชาอาชา อาตกก็อดกินเราสิ มันติดอะไรอย่างนี้วะ โดนแน่โดนแน่เมาเลอร์โดนแน่ บินครับผม จัดการลุมไป ลุมไป เน่เน่เน่เซฟ โดนว่ะเออ โอ้ยแหมมันมาช้อปปิ้งเนี่ยนะค่อยๆเก็บสอยไปทีละคนสองคน โดนลุมนี่ครับ ไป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  รอก่อนรอก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาจะวืบมาแล้วนะนั่นไง บินครับ ต้องโดนต้องโดนครับผม เอาถอยมาให้พลยาลูกซองอยู่ใกล้ๆไม่ได้เว้ย โอเคคือเราระยะห้าร้อยแล้วก็ใช้ให้สุดห้าร้อยอ่ะ อุ้ยติดว่ะ ลงก่อนลูก อย่าเพิ่งใจร้อนลูก <laughs> เล่นเย็บเพลินเลยเพลินเลยอย่างนี้นะ มา โอเคเลือดเริ่มลงแล้วเลือดเริ่มลงแล้วไปครับบินต่อครับ จัดไปครับ ต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะจะหลบไปไหนจะหลบไปไหน ลงหวบแล้วครับ สามัคคีคือพลัง เซฟวู้ นี่ไงได้ execute โอ้โหเกือบป่ะเกือบว่ะ <laughs> ไปไปไปจบ โอ้ยเหนื่อยเลย ตาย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 ไหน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 ดูสกอร์สิจริงๆเราจะมาเล่น Crysis น้ำแข็งนะ แต่ไปไปมาเฮ้ย Hail สองอัน Hail สองแบบ reload ไม่ได้ไม่เท่ากัน โอเคครับผมสิบสอง kill แปดล้านเจ็ด assist ครับผมว้าว โอ้โหลงมาแทนเขาอ่ะโอเคไปครับผม Crisis Hell ครับลงมาแทนคนอื่นเขา เฮ้ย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  เสร็จครับ ล็อกไว้ได้ป่ะ เสร็จนี่ไงให้เพื่อนเราจัดการได้ครับ เรียบร้อยไปครับเราจัดการเองก็ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เจ๊อาโชเฮ้ยคอนดอร์ มีคอนดอร์บินมาว่ะ โอเค จัดไปครับ ล็อกไว้ครับผมเรียบร้อยครับยันแม่ลงไป โอ้โหติด last stand แล้วตัวนั้นนะ คือเอาจริงก็เฮ้ยนี่ไงเข้าระยะเราแล้ว ตัวอะไรวะเนเธอร์ครับ ล็อกไว้เซตเรียบร้อยแล้วเพจจะไปจะไปจะหูอยากขอยันแม่อย่าลงเราพอ <laughs> เราอยู่ขนาดนี้ยันแม่มาลงก็เจ็บเลยแหละ ว้าวเฮ้ยแต่เพื่อนเราบุกดีว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ครับ ตัวนี้ครับเข้าระยะล็อกไว้ ถ้าล็อกไว้ Raptor ก็เสร็จครับ Raptor ก็แค่ขนมถ้าโดนไม่ได้อ่ะ เออ มามาแหมโผล่มาจังเลยนี่ Raptor ครับ เฮ้ยมันการล็อกว่ะแต่ว่าแต่ว่า เสร็จเรายันแม่ลงไปครับ ปึ้งเสร็จเลย Living Legend ครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> โอเคเราเหมือนจะ ทำเกินไปแล้ว <laughs> อาจจะมีคนแบบ จ้องจ้องจะเล่นคุณ โอเคตัวนี้ครับ เฮ้ยแพ้ว่ะ ไปครับ เซต ล็อกไว้ครับนี่ไง <laughs> เหมือนเหมือนจะเหมือนจะหัวร้อนเหมือนจะหัวร้อนไปอีกทีนึงครับ เพิ่มพลังด้วยมาเด้ก็ต้องโดนไปเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีคนบินนะพี่พี่พี่ฟ้าจัดการมาเลยครับพี่ เซตวู้ เฮ้ยเจ๋งว่ะใครมาแป๊กแป๊กยิงเป็นปะเนี่ย เขาต้องชาร์จก่อน ยังยัง อ๋ออีฟ้านี่นี่เองแหม ยิงแป๊กแป๊กแป๊กอยู่นั่นน่ะ เราซ่าอีกแล้ว อ้าว อ้าวตาทิพย์เลยครับ เพื่อความกระจ่างเคลียร์ใส <laughs> ในการมองเห็น เฮ้ยล็อกไหมครับ เสร็จป่ะเสร็จป่ะแนนครับเลวินแนนครับโอ้โหมันสู้มันสู้มันสู้ เฮ้ยไครซิสไครซิสมาดิมาดิกระโดนมิดิอีกตัวนึงเหรออีกตัวนึง <laughs> เยอะไปว่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยล่วง แลกกันไป ว้าว ไททันครับผมมาจ้า โหโล่งแล้วล่ะเพื่อนเราไปนู่นแล้วว่ะ เคเคเฮ้ยเบสเวียว่ะ ไปเลยครับลุยครับ เอาติดชีวิต ไปบลายไปดิ ช่วยเพื่อนแล้วครับยานแม่ครับ เจาะโล่ไปอีกครับผม โอ้โหยานแม่ขยี้ขยี้ขยี้เลยอ่ะ ยังไม่โดนเลยธนูมันยิงไม่โดนเลยว่ะ ธนูมันยิงติดแต่ไอ้ขอบแหมเราก็สายยิงนะมันไกลไปนะ โอ้ ลองเป็นของเราหรือเปล่า เฮ้ย bug ป่ะเออไม่ bug โอเค เชิบ มาเด ก็บลายไปดิก็บลายไปดิโอ้โหไม่ต้องบลายแล้วป่ะ ปึ๊บ เสร็จครับผมได้คิวด้วย วู้ ว่าเอาว่าเอา หมดยัง วู้ฮู้ เรียบร้อยชนะไปครับผม โอ้ยเฮ้ย Crysis ก็ ก็ดี <laughs> เฉพาะด่านอย่างเงี้ยเออ คือมันไม่มีใครมาจ้องจะเล่นเราไง ถึงถึงจ้องจะเล่นก็เข้าไม่ถึงตัวเรา แล้วโดนล็อกโดนอะไรไปก่อนว้าว กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะ เทเลม็อกเฮลทำไมเองไม่ได้ buff กับเขาวะ คือ <laughs> คือทำไมมัน reload ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะเออเฮ้ยหรือว่ามันเป็นการตกสำรวจหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเฮ้ยเนี่ยมันขึ้นมาว่า reload สิบห้าวินาทีเท่าๆกันครับผมแต่ว่า มันโหลดช้ายิงช้ากว่าเขาเพื่อนเลยอืมแปลกนะอ่ะแต่พูดภาพโดยรวมก่อนครับผมไอเฮลเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มีฮิตต่อวินาทีเนี่ยเยอะมากเลยใช้กับเจ้าโดนล็อกขาได้สบายนะยิงปุ๊บล็อกปั๊บแล้ว damage ของมันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงครับผมและมันยังมีเอฟเฟกต์น้ำแข็งพอใครที่โดนเอฟเฟกต์น้ำแข็งเข้าไปเนี่ยก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะว้าวแต่ Crysis ครับผม คือตอนนี้มันยิงปุ๊บรอเจ็ดวินาทีถึงจะหายตัวไอ้ตรงนี้แหละคือปัญหาไง คือเราก็ต้องดูดีๆแต่ถ้าเกิดเฮ้ยไม่มีใครสนใจเราอะไรอย่างเงี้ยเล่นสบายครับผมแต่ก็ต้องระวังไอ้พวกปืนพันร้อยด้วยนะปืนเราหกร้อยแต่โดนพันร้อยโดนแปดร้อยสองเนี่ยก็ไม่ขำครับผม <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมตอนนี้ใช้ Crysis อยู่หรือเปล่าและใช้กับปืนอะไรกันนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและ Crysis ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล